เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ มาชมสวนป่านาบุญหนึ่งกันค่ะ แป้งหอมและกระเทียม
สามแปลงนี้เป็นหอมและกระเทียมนะคะ คุณแม่ถนอมกับลูก น้องนิด แล้วก็ป้าแดงได้มาช่วยปลูก หอมกระเทียมก็ได้รับมาจากภูผาฟ้าน้ำนะคะ โดยคุณอาราตีค่ะ
สลัดแก้ว
ส่วนสองแปลงนี้เป็นสลัดแก้วนะคะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะพี่แท็ก ประมาณเดือนเศษๆค่ะ
ร้านของถั่วลันเตา
ที่เห็นเชือกห้อยอยู่นี้ เป็นร้านของถั่วลันเตานะคะ อยู่ในโรงเรือนผักกลางมุ้งที่สวนป่านาบุญ หนึ่ง สาขาก็คือสวนสร้างบุญหนึ่งค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก ธันวา สองห้าหกสาม นะคะ
ชมผลผลิตที่ออกผลในตอนนี้กันค่ะ ถั่วฝักยาว
ให้ผลผลิตเรา
ถั่วแขก
มองเห็นไหมคะเนี่ย ถั่วแขก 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 กำลังให้ผลผลิตเลยค่ะ นี่นะคะ ถั่วแขกนะคะ มองเห็นมันมืดๆหน่อยนะ
แตงกวาญี่ปุ่นและมะเขือเทศ ต้นนิดเดียวได้กินแล้วค่ะ แตงกวาสดๆ เด็ดจากต้น รสชาติดีมากค่ะ ผลนี้ใหญ่มาก เก็บไว้ทำพันธุ์ กสิกรรมไร้สารพิษ เป็นความมั่นคงของชีวิต